สวัสดีครับทุกท่าน มาอยู่กับพี่หมีชาคุมะกันอีกเช่นเคย วันนี้พี่หมีมีนัดเรียนชงเครื่องดื่มกับลูกค้าสาขาวัดชัยพฤกษ์จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ แต่ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีลูกค้าที่น่ารัก ทั้งคุณแม่และคุณลูกทั้งสองท่านครับ ในระหว่างการเรียนของวันนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และคุณแม่กับลูกสาวตั้งใจเรียนกันสุดๆ ทั้งคู่จดจำทุกขั้นตอนแบบไม่มีพลาดเลย ตั้งแต่การต้มชา ล้างไข่มุก ไปจนถึงการชงเครื่องดื่ม การตกแต่งแก้วเมนูชานมพ่นไฟของลูกค้าก็ไม่ธรรมดาเลยครับ เห็นจากสีหน้าแล้วรู้เลยว่าตั้งใจอยากทำให้อร่อยจริง ๆ พี่หมีเองก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิด แนะนำเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ให้แต่ละแก้วออกมาสมบูรณ์ที่สุด ลูกค้าทั้งสองช่วยกันทำช่วยกันชิม จนชาแต่ละเมนูออกมาหน้าตาน่ารัก น่าทานสุดๆ พอเห็นผลงานตอนสุดท้ายแล้ว พี่หมียิ้มเลย